โอเคเดี๋ยวผมพาข้ามฝั่งนะครับ ขอโทษนะครับ เราข้ามมาจากฝั่งโน้นนะครับ เนี่ย ฝั่งนี้คือสะพานมอญนะครับ คูเมืองเดิมหรือว่าเป็นคลองหลอดนะฝั่งนั้นนะครับฝั่งโน้นอะ ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น สอสะพานมอญนะครับ เดี๋ยวเราเดินมาด้านหลังนะผมพาเดินด้านหลังวันนี้เริ่มจากตรงนี้ เริ่มจากแยกสะพานมอญนะครับ ริมนี้ก็จะเป็นร้านขายอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์ร้าน เครื่องเสียงร้านซ่อมซะส่วนมากนะครับนี่อย่างตรงนี้นะครับ จำหน่ายเครื่องซักอะไหล่เครื่องซักผ้านะครับมีคนหลายคนถามว่า อะไหล่พวกเครื่องซักผ้ามีขายที่ไหนนะ ตรงนี้นะ รู้สึกจะเป็นไพศาลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ จำหน่ายอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ แล้วริมนี้ก็จะเป็นร้านซ่อม คือบริเวณนี้ต้องบอกว่าร้านซ่อมนี้อยู่ริมทางนี่คือแบบตั้งแต่โน่นนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะเดินอ้อมไปทางบริษัท NPE แล้วก็เข้าทางแยกบ้านหม้อนะครับ ร้านช่างยอดนะครับ แล้วถ้ามามุมนี้ก็จะเป็นNPE นะครับณัฐพงษ์ Sound and Service นะครับ ของ วันอาทิตย์ตรงสำนักงานใหญ่นะครับบ้านหม้อนะก็ปิดนะครับตรงนี้เป็นเครื่องเสียง กลางแจ้งนะของ บริษัท NPE หรือว่า My NPE นะครับบริษัทร่วมนะ มีสาขาอยู่ที่บ้านหม้อ สำนักงานใหญ่นะครับแล้วก็จะมีสาขาอยู่ที่ ชั้น G เซียรังสิตนะครับ ซึ่งตรงนั้นเปิดวันอาทิตย์ก็เปิดนะครับแล้วก็อยู่ที่ศาลายานะครับ ผมเคยไปทั้ง3ที่นะครับท่านผู้ชม ผมเคยไปทำคลิปอยู่ที่นั่น อันนี้ก็เป็น NPE นะครับ ของเขาก็การันตีแบรนด์นะครับ NPE นะครับ ก็อาจจะราคาหนักหน่อย สักนิดหนึ่งนะสำหรับท่านผู้ชมที่ ไม่มีกำลังซื้อนะคือจริงๆแล้วก็ค่อนข้างแพงนะของ NPE นะครับ ก็การันตีของแบรนด์เขาแหละครับก็คือของ NPE นะ เนี่ย หลายคนก็บอกว่าแพงนะครับ ไปแล้วดู ร้านเท่าที่สอบถาม ช่างนะครับเขาก็ จะตกลงราคาก่อนซ่อมนะครับ ซอยนี้ก็จะเป็นซอยขายอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับแต่ผมไม่เดินเข้านะวันนี้
มาขายพี่เอามาขายแล้ว
<laughs> ผมมาขาย นี่ ตรงนี้เป็นถนนอัสดางนะครับถนนอัสดางนะครับ ด้านหลังอ้อมมาทางนี้นะ เนี่ย จริงๆแล้วสมัยก่อนนะ ถ้าฝั่งโน้นด้วยนะก็จะมีร้านค้าร้านพวกเครื่องเสียงอ่ะเยอะ นะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็ หายไปหมดนะครับแถวนั้นนะไม่มีนะ ฝั่งโน้นอะ ร้านเครื่องเสียงต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมเดินอ้อมมาดูด้านหลังนะครับ ตรงนี้เป็นถนนพระพิทักษ์นะครับ ฝั่งนี้รู้สึกจะไปทาง พาหุรัตน์นะครับ ดีโอซาว ร้านขาย AP เนี่ย วันอาทิตย์ก็จะปิดกันนะ ไม่เปิดนะครับ อันนี้ผมเดินมาตรงแยก บ้านหม้อนะครับตรงนี้เขาเรียก แยกบ้านหม้อนะ ก็จะมีร้านของ PS Studio อยู่มุมอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมได้ยินเสียงแว่วๆนะ ส่วนที่เป็นอะไรอิเล็กทรอนิกส์ผมก็อาจจะไม่ได้เดินเข้าไปนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าคราวที่แล้วก็เคยเดินเข้าไปแล้ว พาท่านผู้ชมเดินเข้าไปดูแล้วนะครับ
ต่างประเทศ หูต่างประเทศคือ
นี่นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น เราเดินมาถึง แยกบ้านหม้อนะตรงนี้แยกบ้านหม้อนะครับ ถนนบ้านหม้อนะครับมุมนี้นะครับ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นถนนพาหุรัตน์นะครับพาหุรัตน์ คือมันจะต่อกันนะครับด้านหลังก็จะออกไปทาง ดีโอสยามนะครับฝั่งนั้นนะครับ ริมนี้ก็จะเป็น สายสัญญาณนะครับ อะไหล่อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะ เดี๋ยวผมเดินไปดู ของ PS แป๊บหนึ่งนะครับ ร้าน รถทิพย์ยอดผักนะครับบ้านหม้อนะ สูตรเก่าแก่กว่า90 ปีนะครับน่าจะอยู่กับบ้านหม้อมานานนะครับ เนี่ย PS Studio นะ ริมนี้ก็จะเป็นร้านซ่อมของลุงแอดอยู่ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมข้ามฝั่งไปนิดนึงนะ ร้าน PS Studio ก็ถือว่าเป็น อันดับหนึ่งของบ้านหม้อนะครับ ผมมาทำคลิปที่นี่ก็บ่อยนะครับ PS Studio บ้านหม้อนะครับ ก็ ยืนหนึ่งเรื่องเครื่องเสียงนะครับ ชุดคาราโอเกะต่างๆเราต้องยกให้ร้าน PS นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น GM Transtech อันนี้รู้สึกเขาจะเป็น power ประกอบนะครับ power ประกอบของเขานี่ อันดับหนึ่งแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะ อยากได้ power ประกอบ power จากบริษัทนะครับ ก็ต้องมา เดินบ้านหม้อนะครับ วันนี้ผมเดินเดินเดินริมๆนะริมๆ ตรงนี้ก็จะเป็น อะไร ต่างๆนะครับ